นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานชี้แจงในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในญัตติการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ของรัฐธรรมนูญถึงกรณีน้ำมันแพงทั้งน้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซล ว่ากรณีราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นขณะนี้เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยถือเป็นปัจจัยภายนอกประเทศที่ควบคุมได้ยาก แต่ขณะนี้รัฐบาลได้มีมาตรการออกมาดูแลผ่านการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลง3บาทต่อลิตร ซึ่งการลดภาษีน้ำมันลง3บาทต่อลิตรเป็นเวลา3เดือนนั้นจะกันเงิน1บาทต่อลิตรต่ออายุกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อให้สามารถตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้ไม่เกิน30บาทต่อลิตรไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม 2565 จากเดิมที่น่าจะตรึงได้แค่เดือนมีนาคม 2565 ภาษีที่ลดลงจะมีผลต่อราคาขายปลีกอย่างไรนั้นราคาขายปลีกน่าจะลดลง2บาทต่อลิตรโดยยังคงตรึงราคาไว้ไม่ให้เกิน30บาทต่อลิตรเหมือนเดิม ส่วนช่วงจากนี้ไปหากเกิดกรณีที่ราคาใกล้แตะเพดานที่30บาทต่อลิตรก็ต้องหาวิธีการตรึงอีกไม่ให้เกินแต่อย่างไรก็ตามถึงวันนี้เวลานี้และเวลาถัดไปคงต้องหาทางประคับประคองโดยราคาไม่น่าจะแพงไปกว่าที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ8ปีที่แล้วและคงไม่ก่อให้เกิดภาระประชาชนนายสุพัฒนพงษ์ยืนยันว่ารัฐบาลไม่เคยทอดทิ้งและเข้าใจในปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนโดยในการช่วยเหลือด้านพลังงานนั้นตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบันรัฐบาลได้มีมาตรการทางด้านพลังงานเข้าไปช่วยเหลือประชาชนคิดเป็นวงเงินกว่า 161,866 ล้านบาทโดยช่วยเหลือทั้งก๊าซหุงต้มไฟฟ้าน้ำมันและ NGV รองนายกรัฐมนตรียังระบุว่าในส่วนข้อเสนอที่เป็นประโยชน์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้รัฐบาลจะรับไปพิจารณามาตรการที่จะช่วยบรรเทาโดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือน้ำมันเบนซินที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษาแนวทางและจะมีมาตรการออกมาในเร็วๆนี้